วัดใหญ่ชัยมงคล ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดวัดหนึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคล คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรืออีกพระนามหนึ่งก็คือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเห็นความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จึงได้ทำโครงการ พี อี เอ แอล อี ดี เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ล่าสุดได้มีการส่งมอบโครงการ ณ วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปแล้วค่ะ โดยมีคุณสุประชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธี พี อี เอ ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างให้ได้มาตรฐาน และเปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงาน แอล อี ดี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดวง สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้า เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน่วยต่อปี ลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าได้ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทต่อปี และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ สามจุดห้าเก้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการที่จะดำเนินการเปลี่ยนหลอดของศาสนสถานหรือเพิ่มความส่องสว่างให้ศาสนสถานเนี่ยเราจะคำนึงถึงตามวัตถุประสงค์นะฮะหนึ่งเพื่อลดการใช้พลังงานให้กับทางวัดสองเพื่อเพิ่มแสงสีให้ศาสนสถานเนี่ยมีความสวยงามมีมนต์เสน่ห์แห่งการท่องเที่ยวซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่ก็ได้ดำเนินการมาสิบสามปีแล้วฮะมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดูแลพื้นที่เจ็ดสิบสามจังหวัดเราทำทุกภาคเพื่อดึงดูดและส่งเสริมวัฒนธรรมในเชิงท่องเที่ยวของพื้นที่นั้นๆครับการเลือกสถานที่ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่ที่มีการท่องเที่ยวทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างเช่นที่วัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้เนี่ยนะครับช่วงกลางคืนเนี่ยไม่ว่าจะวันพระใหญ่ เช่นวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชาท่านจะมีการสวด หรือแม้กระทั่งช่วงปีใหม่นะฮะท่านจะจัด สวดมนต์ข้ามปีที่นี่เนี่ยบริเวณรอบพื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่าความสว่างไสวและแสงสีณที่นี้เนี่ยก็ดูสวยสดงดงามถ้ามองจากข้างนอกออกมาเนี่ยก็ทำให้เกิดมนต์เสน่ห์ของเจดีย์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนี่เรามีการเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหลอดด้วยกัน สามารถลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าจากปกติเนี่ยลง ประมาณปีละ สามหมื่น บาท
ที่ผ่านมา พี อี เอ ได้ดำเนินโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลา สิบสาม ปีแล้วค่ะ จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม แห่ง เพื่อส่งเสริมการประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ให้แก่โบราณสถาน สถานที่ต่างๆทั่วประเทศ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีแผนขยายโครงการสู่ สี่ สถานที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ สอง วัดพระธาตุเรืองรอง อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สาม สะพานอุตมานุสรณ์ หรือสะพานมอญ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และ สี่ วัดเจริญสมณกิจ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เพื่อความสวยสดงดงามและมนต์เสน่ห์ของศาสนสถานและโบราณสถานที่มีอยู่ เพื่อดึงดูดและส่งเสริมวัฒนธรรมในเชิงท่องเที่ยวของพื้นที่นั้นๆ ปีนี้จะทำอีกประมาณ สี่ แห่งด้วยกัน จะวางแผนไปอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ายังมีโบราณสถานและศาสนสถานเนี่ยที่ต้องการอยู่มาก เราก็สามารถจัดงบประมาณไปใช้ด้านเศรษฐกิจด้านอื่นให้กับชุมชนด้วยครับ
ท่านผู้ชมคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เดินหน้าสร้างความสมดุลระหว่างพลังงาน สิ่งแวดล้อม และมรดกทางวัฒนธรรม โครงการ พี อี เอ แอล อี ดี เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ไม่เพียงช่วยประหยัดพลังงาน และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ แต่ยังช่วยเสริมความโดดเด่น ให้แก่โบราณสถาน และสถานที่สำคัญทั่วไทย สร้างเสน่ห์ให้กับแหล่งท่องเที่ยว พร้อมเสริมเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังคงพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พลังงานสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์มรดกไทย และสร้างคุณค่าให้สังคมไทยต่อไปค่ะ